สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับสิ่งที่อยู่คู่สังคมไทยมานานหลายร้อยปี และยังคงมีอิทธิพลต่อวิถีชีวิตของผู้คนมาจนถึงยุคปัจจุบัน นั่นก็คือ สุดยอดเครื่องรางของขลังไทย บอกเลยว่าเครื่องรางเหล่านี้ไม่ได้มีดีแค่ความขลัง แต่ยังสะท้อนศรัทธา วัฒนธรรม และความหวังของผู้คน และที่น่าสนใจคือ บางอย่างเก่าแก่ สืบทอดมาจากโบราณ แต่บางอย่างก็ถูกสร้างขึ้นใหม่ กลายเป็นกระแสที่ดังทั้งไทยและต่างประเทศ กุมารทอง ของขลังที่ดังที่สุดในโลกออนไลน์และออฟไลน์ ตำนานกุมารทองเล่าว่าเป็นวิญญาณเด็กที่ถูกปลุกเสกให้อยู่ในรูปเคารพ เชื่อว่าจะช่วยคุ้มครอง ปกป้อง และดลบันดาลโชคลาภ เหมาะกับใคร คนค้าขาย เจ้าของกิจการ หรือคนที่เดินทางบ่อย หาเช่าได้ที่ไหน วัดดังสายกุมาร เช่น วัดสามง่าม จังหวัดนครปฐม หรือศูนย์พระเครื่องใหญ่ๆ เช่น ท่าพระจันทร์ ปลัดขิก เครื่องรางที่หลายคนเห็นแล้วอาจยิ้ม แต่เต็มไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์ ปลัดขิกเป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์และเสน่ห์เมตตา เหมาะกับใคร พ่อค้าแม่ค้า คนทำงานขาย คนเดินทางที่อยากได้ทั้งเมตตาและคุ้มครอง แนะนำสายดัง ปลัดขิกหลวงพ่ออี วัดสัตหีบ และหลวงพ่อเหลือ วัดสาวชะโงก ผ้ายันต์ ของขลังที่อยู่คู่บ้านคู่เรือนมาช้านาน ยันต์มีหลายแบบ ทั้งเมตตา มหาอำนาจ และเรียกทรัพย์ เหมาะกับใคร เจ้าของร้าน ครอบครัวทั่วไป และคนเดินทาง ตัวอย่างดัง ผ้ายันต์หลวงพ่อปานวัดบางนมโค ผ้ายันต์หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ ตะกรุด เครื่องรางที่เกจินิยมสร้างมากที่สุด ทำจากโลหะลงอักขระแล้วปลุกเสก เชื่อว่าช่วยป้องกันภัยและเสริมโชคลาภ เหมาะกับใคร ทหาร ตำรวจ คนทำงานเสี่ยงภัย รวมถึงพ่อค้าแม่ค้าที่อยากเสริมเมตตา ของดัง ตะกรุดโทนหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติ ตะกรุดมหาโสฬสมงคลหลวงปู่เอี่ยม เบี้ยแก้ ดูเรียบง่ายแต่พุทธคุณแรงสุดๆ ทำจากหอยเบี้ย ใส่วัตถุศักดิ์สิทธิ์ข้างใน เชื่อว่าป้องกันคุณไสยและช่วยเก็บทรัพย์ เหมาะกับใคร คนที่กลัวถูกของ คนที่อยากปกป้องตัวเองและครอบครัว รวมถึงนักธุรกิจด้านการเงิน สายดัง เบี้ยแก้หลวงปู่รอดวัดนายโรง เบี้ยแก้หลวงพ่อผักวัดโบสถ์ รักยม ทำจากไม้รักกับไม้ยม ปลุกเสกเป็นตุ๊กตาคู่ เชื่อว่าจะคอยดูแลเจ้าของ เป็นเหมือนผู้ช่วยที่คอยเตือนภัยและเรียกลูกค้า เหมาะกับใคร เจ้าของร้านและครอบครัวที่อยากได้ของคุ้มครองบ้าน แหล่งดัง สายหลวงพ่อดาบส และเกจิสายอีสานหลายแห่ง นางกวัก เครื่องรางสายการค้าที่คลาสสิกที่สุด รูปหญิงสาวยกมือกวัก เรียกลูกค้าเข้าร้าน เหมาะกับใคร พ่อค้าแม่ค้า ร้านอาหาร ธุรกิจออนไลน์ สายดัง นางกวักหลวงพ่อโต วัดบางพลีใหญ่ใน นางกวักหลวงพ่อเดิมวัดบางโพ พระเครื่องและของขลังสมัยใหม่ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ พระเกจิชื่อดังที่คนศรัทธามากที่สุดองค์หนึ่ง พระของท่านโด่งดังเรื่องเมตตา ค้าขายดีและเสริมบารมี เหมาะกับคนทำงานธุรกิจการลงทุน หลวงปู่ทิม วัดละหารไร่ พระขุนแผนผงพรายกุมาร ที่ขึ้นชื่อเรื่องเสน่ห์ โชคลาภ นิยมมากในหมู่คนรุ่นใหม่ โดยเฉพาะสายการตลาดและงานบันเทิง หลวงปู่หมุน วัดบ้านจาน พระของท่านขึ้นชื่อเรื่องโชคลาภและแคล้วคลาด มีคำพูดติดปากว่า แขวนหลวงปู่หมุนแล้ว รวย ฮิตในกลุ่มนักลงทุนและคนที่ชอบเสี่ยงโชค ท้าวเวสสุวรรณ เจ้าแห่งทรัพย์สมบัติที่มาแรงที่สุดในยุคนี้ ป้องกันภัยและดึงดูดทรัพย์ ฮิตในกลุ่มนักธุรกิจ นักลงทุน และคนทั่วไปที่ต้องการคุ้มครอง หาได้จากวัดดัง เช่น วัดจุฬามณี สมุทรสงคราม เหรียญพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิว เครื่องรางรูปเต่า เชื่อว่าเสริมความมั่งคั่งและอายุยืน เหมาะกับผู้ทำการค้า และคนที่อยากเก็บเงินอยู่ ผีเสื้อเมตตาครูบากฤษณะ ฮิตทั้งในไทยและต่างประเทศ เชื่อว่าเสริมเสน่ห์ เมตตา และโชคลาภ เหมาะกับคนทำงานสายบันเทิง การขายและออนไลน์ พญานาค ของขลังยุคใหม่ที่กำลังมาแรงมาก เชื่อว่าพญานาคคือผู้ดูแลทรัพย์ในบาดาล เหมาะกับคนที่ชอบเสี่ยงโชค หรือศรัทธาด้านการเงิน มีให้เช่าบูชาหลายวัดในภาคอีสาน ทั้งหมดนี้คือรวมสุดยอดเครื่องรางของขลังไทย ทั้งสายเก่าและสายใหม่ ไม่ว่าจะเป็นกุมารทอง ปลัดขิก ยันต์ ตะกรุด เบี้ยแก้ รักยม นางกวัก หรือของขลังยุคใหม่อย่างท้าวเวสสุวรรณ ผีเสื้อเมตตา พญานาค ทุกอย่างล้วนสะท้อนความศรัทธาของคนไทยที่มีตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แต่ต้องไม่ลืมว่าเครื่องรางคือสิ่งที่ช่วยเสริมใจ สิ่งที่จะทำให้โชคลาภ ความมั่งคั่ง และความสำเร็จเกิดขึ้นจริงนั้น ก็คือความขยัน ความตั้งใจ และการลงมือทำของเราเองครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะครับ สวัสดีครับ